สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับสองเซาจื้นสองหนึ่งอีกแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปที่จื้นกับแม่ยายคันขึ้นไปเยี่ยมยามหลานลูกของอ้ายจื้นเองเนาะพี่น้อง อยู่บ้านโพนตูมโพนยานางพู้นแหละเนาะ ตอนนี้เราก็มาขึ้นรถเซโนแล้วพี่น้อง ขึ้นรถเซโนแล้วเราก็สิไปลงอยู่เซโนแหล้วเนาะ แล้วก็สิไปขึ้นรถไปบ้านพี่นางอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราน่ะอยู่ตลาด ตอนลัดรถอยู่ในบ้านนะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะมันกะทันหัน เพราะว่าพระมาแรงเนาะ นี่นะพี่น้องคิวรถ ที่ว่าเราสิไปไสก็มาลัดรถอยู่อั่นแถวนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าซุมจื้นอั่นขึ้นรถ อั่นสายเซโนแล้วเนาะ ไปลงอยู่เซโนพี่น้อง แล้วก็ขึ้นรถจากเซโนไปบ้านโพนตูมอีกเทื่อหนึ่งพอดีเป็นสามต่อพี่น้องจั่งฮอดบ้าน ตอนนี้มันยังเช้าอยู่เนาะพี่น้อง รถยังบ่ทันละหลายปานใด อยากกินข้าวเราสิไปกินข้าวก่อนเนาะบัดนี้ ตอนลัดรถอยู่ในบ้านน่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง มันกะทันหัน รถคันที่จื้นขึ้นน่าสิออกประมาณแปดโมงเนาะพี่น้อง เราก็สิไปฮอดอั่นเซโนประมาณแปดโมงครึ่งแล้วเราก็สิได้ไปขึ้นรถอยู่เซโนไปบ้านโพนตูมต่อเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้จื้นอยู่ในตลาดเนาะพี่น้อง รถเราก็ใกล้สิออกแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็แปดโมงแล้ว อันนี้ไก่งวงสิเอามาผากหลานเนาะพี่น้อง ห้าโตวเอามาให้เพิ่นเฮ็ดแนวเนาะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเลี้ยงรอดหรือบ่ ตลาดสวรรค์ในเมือง ตอนนี้เจนกับแม่ยายคันก็มาฮอดเซโนเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตลาดเซโน แม่ยายคันย่างไปหาถามรถอันที่สิไปโพนตูมเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิพ้อหรือบ่ โอ้เมื่อยพี่น้องเอ้ยเมารถก็ปานนั้น เพื่อสิฮอดเนาะออก ออกแต่เรือนแต่หกโมงเดี๋ยวนี้ก็สิบโมงยังแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็ยังอยู่เซโนเนาะพี่น้อง ได้ขึ้นรถแล้ว แต่ว่าเพิ่นสิออกประมาณสิบโมงเนาะ เราก็เลยสิไปหาซื้อหมากไม้มานั่งกินอยู่รถเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นวิน ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งเนาะ เพิ่นออกประมาณสิสิบโมงหรือว่าสิบโมงครึ่งแล้วเนาะพี่น้อง มีหมากโดนๆก็เลยหาเลาะตลาดเบิ่งก่อน
เลาะตลาดพี่น้อง
พากันเมารถพี่น้องซื้อยาดมมานำทาง แม่คันซื้อมาเกี้ยงพี่น้อง โลเท่าใดก็
เก้าพันกีบ
โลสามพัน มีคันเอาปนกันพี่น้อง
โลเศร้าพัน
เจ็ดสิบบาท ได้หมากไม้ไปนั่งกินลิ้นอยู่รถแล้วพี่น้อง หัวหยองหัวผู้ไว้พี่น้อง ขี่รถตอนนี้ฮะกะขี่รถมาได้สองตอนนะพี่น้องตอนที่สามกำลังสีไป <laughs> ประมาณว่าสิบโมงครึ่งเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังสิบโมงยังอยู่เนาะพี่น้องเราสิไปหาเลาะตลาดก่อนเพราะว่าโดนๆได้มาเถื่อเนาะ
อ้าวอยากกลับมาจะเถื่อครับ
อืมข้าวจี พาเลาะตลาดเซโนพี่น้องมัน บ่เคยเลาะไปตลาดเซโนจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรกเลย พาแม่คันเลาะพี่น้อง <laughs> บ่เคยเลาะคือกันอู้เสื้อผ้า โอ้พี่น้องตลาดเซโน ถึกใจร้ายมีแต่เครื่อง <laughs>
รอเบิ่งก่อน
เลาะตลาดได้พี่น้องบ่แม่นหาซื้อเครื่อง โอ้พี่น้อง
ป้าเครื่องแถวนี่หลายเนาะนางเนาะ
ป้า ตลาดเซโนนะพี่น้อง
เครื่องงามกว่าตลาดสวรรค์อีกได้นี่นะ
อือ งามแฮง เครื่องหลายกว่าตลาดสวรรค์
เลาะเบิ่งก่อน
<laughs> เลาะเบิ่งก่อน
ส่งเสือบ่
อืม
ถามมึงก่อนก็ได้อีแม่
เออ ก่อนท่านเลยนี่เลาะก่อน ไปเรื่อยๆก่อน สีน้ำตาล
แม่ยังคันอยากได้เสือพี่น้อง สีน้ำตาลเพิ่นว่า สิพอดีอยู่บ่แหละ
โป่งทงก่อนพี่น้องลองเสือ
ลองเบิ่งคันพอดีก็เอา
ยานบ่พอดีเนาะ
ซื้อเมื่อใส่บ่พอดีแล้วแหละแหละ
โอ้พอดีเลย
พอดีว่ะใส่กระดุมดูว่าพอดีนะ
เด้
ก็จะเห็ดรวมซื่อๆมันเป็นเสือรวมซื่อๆ
ขาดแหนวเนาะคนท้องใหญ่เนาะ
เจ้าบริใช้กระดุมเสือ มีแต่นงแบบนี้ซื่อ
อ๋อเข้าไปใส่กระดุม
ๆแนวมันแบบนี้
งามบ่พี่น้อง คนเฒ่าสือเสือ เท่าไรก่อน รู้เท่าไร
มีการต่อรอง
หาสิ
ร้อยแปดสิบบาท
ฉิบได้บ่บ่ให้บ่บ่
บ่
ได้เสียตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ถ้าเราหอดบานล้านจะเอาเงินนะเบิดก่อนแล้ว
บ่บ่ให้บ่บ่
บ่
ถ้าเดินทางไกลพี่น้องต้องประหยัดไว้ก่อน
ไป
มีคันได้เสือตัวหนึ่งกับหมกเกียงพี่น้อง บ่เคยเลาะตลาดเซโนจักเทื่อพี่น้องแม้แต่มาก็ยังยากหาก็ได้มามื้อนี้แล้วก็ได้เลาะมื้อนี้
มันมีแต่แนวอะไรนะพี่น้องเลย เขามาสุดเลย
บัดนี้เราสิย่างออกไปหารถเนาะพี่น้อง เสื้อมัดย้อมงามงาม โดยเขาจะเมื่อป้าหรือว่าจัก
นั่ง
คือสิมากแห้งเนาะเสือเนาะจนใสเลย
มาแห้งพี่น้องเลย ซื้อแล้วก็ใส่เลย
โอ้ โหละ
อดอีกจักหน่อยจักหน่อยแล้วก็ออก
ถารถสิเป็นวิน
ไปถ่ารถอยู่สวรรค์กังเฮิงน่ะ
ขึ้นรถ ถารถอยู่สวรรค์กับขึ้นรถแต่หกโมงเนาะมาแต่บ้าน
เออ
มาถ่ายอยู่พี่กันแปดโมงจังออก
เขาเจ้าก็เมื่อคือกันพี่น้อง
เออเป็นวิน
เมื่อคนละทางวะก็จุข่อย
ทางเดียวแล้ว
ทางเดียวเจ้าลงก่อนวะ
นั่นแหละ
เออ
แม่นแล้วกับมีทางแวเจ้าแม่นบ่
เออ
มีแวอยู่แต่ว่า เนาะ
เพื่อสิฮอดออกแต่เฮือนแต่หกโมงเดี๋ยวนี้น่ะสิบโมงเพื่อไปพุ่นพอดีสิบเอ็ดโมงเลย
แม่นแท้
สิบเอ็ดโมง ตอนนั้นมันสิกลับมันสิกลับได้เนาะ กลับบ่ทันดอก
ไปกลับนะ ก็เห็นแต่นอนอยู่คนทางแล้วแหละ
อือฮึ
ไปกลับก็ดี
มึงจะสิกลับติ
มันบ่ได้กลับดอก เพื่อสิเหาะเพื่อสิกลับเนาะ
มันบ่มีรถกลับมาแต่พุ่นน่ะ
อืมมันมีแต่เที่ยวเดียวนะเบิดมื้อเที่ยวเช้า
อืม มันบ่มีรถ
มีแล้วรถเมื่อสวรรค์บ่อึด
อืมถ้ามา
ฮะ
ขันมาขันมาหอด
ถ้ามาฮอดนี่บ่อึด แต่ว่าสิออกมาแต่พุ่นบ่มีรถ มันมีแต่เตี๋ยวสาวเตี๋ยวเดียว คันเดียวเนาะสองคันเนาะ รถบ้านคนตูมนี่สิสองคัน แล่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็บ่ได้คน
คนทางมันไกลเนาะบ้านเขาเจ้า
ทางมันไกลมันก็บ่มีรถมา แต่อันนี้แหล้ว ยังดีอยู่ละว่าเราสิเข้าไปส่ง
เจ้าลงบ้านได้ก่อ
บ้านอาโฮง
หกใหญ่
บ้านอาโฮงใหญ่
บ้านอาโฮงกกเรือ ถ้าอาโฮงหน่อยนะมีพี่น้องคอยอยู่หัน หากบ่เคยไปจ้าเถื่อมันแต่ละมา สมน้องเบียร์เนาะ
พอดีหาชั่วโมง เออ ไปกลับนี่ก็สิบชั่วโมงแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านโพนตีม <laughs> โพนตูมพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เมารถเบิดรถจนเว้าบ่ถูกแล้วพี่น้อง อืม อันก็คือวัดบ้านโพนตูมเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้บ่จื่อว่าเฮือนไปทางใด นี่เนาะ ลูกลูกของอ้ายจื้อเนาะออกมาหับนี่ <laughs> เพิ่นอยู่หานะ อืม น่าสิย่างเข้าไปทางวัดวัดพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าหลังใดเนาะจืนเคยมาเทื่อหนึ่งตั้งแต่สี่ปีขึ้นหลังพี่น้องเลยบ่จื่อ
ย่างย่าง
นี่
เอามาแม่บ่เสิร์นะย่าง
มาเชิญตาย
เสิร์นะตาอยู่อันนั้นเนาะ
จับเฮินตัวตัวทั้งหลังนั่นน่ะบ่
อ่า
เอามีแล้วก็ บอกเอ๋นะ
ล้างเออแอ่นะ เอาแล้ว
เออ
เอาอยู่บ้าน
ใกล้กันบ่เฮินเจ้า
ฮะ
เราเฮินค่ะ
กะกะบ่ใกล้ดอกอ้าวแม่นางนอนน่ะ
เมื่อเราเฮินเมื่อเพิ่นพังเลย
อ่ะเออ
แม่มักเพิ่นอยู่วัดตูมถามมาอยู่เด้ว่า
โอ้อ่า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 
เขามาวางหันเต็นอยู่เฮินคนแค่ปันหูแม่นบ่
เออ
แต่ว่าการกี้
เออ
ใหญ่แล้วเป็นเช้าแล้วชุทางดักลิ้นโทรศัพท์แล้ว
เรียกตาย
หญ้าในกลางบ้านเขาเจ้าก็ดกดกพี่น้องนี่ เขาเจ้าเลี้ยงงัวเนาะ แต่บ่ฮู้ว่างัวไผ แปดตัวน้อยพี่น้อง เอ้ยบ่แม่นเจ็ดตัว อันนี้เป็นหลังเฮือนพี่นางเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกหัวชิงไข่เนาะ อันนั้นก็เป็นผักอีเลิศพี่น้อง อืมหอมผักคาเด้พี่น้องเนี่ย เพิ่นมีกกผักคานำ นั่นก็หวานหางจระเข้พี่น้อง อืมเพิ่นปลูกกกกกคา หนึ่งยอดมันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นปลูกกอเดียวนึงเนาะ ผักอีเลิศใส่ออมโลหัวกบพี่น้อง ป้าพี่น้องกกบุรพางามคัก ใบใหญ่จน คันบ่ดมกินก็บ่ฮู้ว่ากกบุรพาพี่น้อง นี่ก็เป็นกิ๊บไผ่เพิ่นเนาะพี่น้อง อ้อมสังกะสี นี่นะสิแม่นตูบน้อยเพิ่นเนาะ สะอ่อนเขาจะมีเดินเลี้ยงงัวพี่น้อง อู้ยก้มหมอหุง น่าสิเป็นเพียพี่น้อง อันนี้
มาตังให้นะ บ่บ่แกงโลดคอยบ่ทันได้อยาก
จุเจ้าสิแกล้งใช่ไหม
ว่าสิแกงอันยอดต้นแกงเขามาเบิ่งให้แม่
เออใส่หือ
แกล้งอย่างคนแค้น
เขามาเบิ่งนี่ยอดต้นแกง
อย่างคนแค้น
เออหลายอยู่ได้หลายตื่นอยู่ได้ครับบ้านพุทธบาท
ยอดต้นแกงพี่น้องเอ้ยมาหอนร้านเลยได้บานนี่
หอนบันพุ่นตูม
หอนบ้านพ้นตูมแล้วจะจิตายจะจื่นกับว่าเป็นวินในรถ
ขี่รถมาหาชั่วโมง เอาเพื่อนแต่หกโมงเช้า มาหอดสิบเอ็ดโมง
เฮ็ดให้อันใหญ่นะลูก
โอ้แต่สาวลี
อันนี้ตัวทะละปอกเนาะพี่น้อง
นั่นน่ะปอกเลย
อืม
ปอกแล้วก็สิได้ประมาณนี้
มันก็ขี่มัน
อันนั้นมัน ตัวใหญ่หนึ่ง
ได้ได้สวยกระสะสวยกระโตก
อืม
อันนี้ได้กำเดียว
อันนั้นแหละ <laughs> ว่านั่นแหละ
นี่ก็เป็นแม่เฒ่าของอ้ายจืดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแม่ย่า
แม่เฒ่าใหญ่
แม่เฒ่าใหญ่
อืม <laughs> เพิ่นอายุยืนได้แม่เฒ่าใหญ่นะ
แม่ย่าอายุจักปีแล้ว
จักแล้วมันฮอดโหลยแล้วบ่ บ่เลย
บ่ฮอด
แปดสิบเก้าสิบ
เจ็ดสิบแปดนะ
เจ็ดสิบแปดบ่
เจ็ดสิบแปดแม่ยายสุกจักปีแม่
แม่นเลยเออแม่นเลย
แม่ย่าซุกโอ้แล้วก็แปดสิบปลายเก้าสิบปลายแล้วแม่ย่าซุกนะ
แสดงว่าเลาเฒ่ากว่าจ้ะ
ย่าซุกเพื่อนย่านูนเด้ แล้วหาแห้งตุ๋ยได้นะแม่เฒ่าดอง อายุแล้วหลายอลีแล้วแห้งอ้วนหนาแดงขึ้นเดียวนี้เพิ่น
บ่เจ็บบ่ไข้จักเทื่อจ้ะวะ
เอ อ
โอ้ถ้าเราเอาเหตุก็คือ
เออโทรได้แล้วว่าแหกบัดปะนูผาด
ตอนนี้จึงก็มาฮอดเรือนเพิ่นเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เมื่อกี้ก็คือเพิ่นทักทายถามข่าวคราวกันเนาะหลังจากที่ว่าบ่ได้พ้อกันมาหลายปีเนาะพี่น้อง ตอนนี้จึงก็สิได้เข้าไปอาบน้ำแล้วเนาะเมื่อยพี่น้อง ลืมผ้าแพรเนาะเพิ่นเอาผ้าแพรมาให้สีอีทสีมักจ้ำพี่น้อง ถือว่าบ้านเพิ่นก็สมบูรณ์กว่าบ้านจื้นเป็นเท่าใดเท่าพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง ธรรมชาติยังหลายแล้วก็ของกินก็บ่อึดเนาะบ้านเพิ่นน่ะพี่น้อง อืมมาเวลาสั้นพี่น้องบ่รู้ว่าสิได้ไปหากินหรือว่าออกไปเลาะแถวทุ่งนาหรือบ่เนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย